สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปกันที่กรีฑาเยาวชนโลกกันก่อนเลยครับทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรของชายของไทยก็แซงจากอันดับที่หกนะครับมาคว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จครับ การแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับที่กรุงลิมาประเทศเปรูไฮไลท์ก็อยู่ที่วิ่งสี่คูณร้อยเมตรชายนะครับ ซึ่งทีมวิ่งผลัดของไทยซึ่งทำเวลาในรอบคัดเลือกมาเป็นอันดับที่สองนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยยังคงวางตัวเป็นไม้หนึ่งนะครับวีรยุทธ์แดนขนบไม้สองสราวุธนวลศรีไม้สามชุติทัศน์ พฤกษรนันท์และไม้สี่ภูริพลบุญสอนครับก็วิ่งแซงจากอันดับที่หกขึ้นมาเข้าเส้นชัยอันดับที่สามนะครับโดยไม้สุดท้ายเจ้าบิวสับฝีเท้าก่อนแซงคู่แข่ง คว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดสามเก้า วินาทีก็สร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นสถิติใหม่ของประเทศไทยในรุ่น ยู ยี่สิบ ด้วย ส่วนแชมป์นั้นเป็นของจาเมกาที่วิ่งแซงในช่วงท้ายครับเวลา สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด วินาทีและเหรียญเงินเป็นของสหราชอาณาจักรนะครับเวลา สามสิบเก้าจุดสองหนึ่ง วินาทีรายการนี้ทีมไทยก็ได้หนึ่งเหรียญเงินจากวิ่งร้อยเมตรเจ้าบิวภูริพลบุญสอนนะครับและหนึ่งเหรียญทองแดงจากผลัดสี่คูณร้อยเมตรชายในรายการนี้ซึ่งนักกรีฑาทั้งหมดจะเดินทางกลับถึงเมืองไทยในวันอังคารนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ